สวัสดีคุณผู้ชมครับ BG Sport นำคุณผู้ชมเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลโลก 2026 ในรอบคัดเลือกของโซนอเมริกาใต้หรือว่า CONMEBOL ครับ เป็น matchday ที่ 8 ครับ วันนี้ไปกันที่ กีโต้นะครับประเทศเอกวาดอร์ครับไปชมเกมระหว่าง Ecuador ทีมเจ้าบ้านครับวันนี้เปิดบ้านเจอกับทีมเปรูครับ ในส่วนของทีมผู้ยานะครับวันนี้มีคุณสิทธิพงศ์ประเสริฐธนพรและผมโชคศักดิ์ วันนจิตนะครับรับหน้าที่บรรยายครับ
ครับ
เกมกำลังจะเริ่มครับ Ecuador กับเปรูบรรยากาศถือว่าคึกคักเลยครับ
ช่วงนี้ก็ไปดูรายชื่อกันหน่อยนะครับส่วนผู้เล่นตัวจริงของทั้ง2ทีมครับยืนระบบเหมือนกันเลยนะครับก็เล่นหลัง3นะครับ3-5-2ครับ
นับถอยหลังแล้วเริ่ม เกมครับ Ecuador กับเปรู Ecuador จะบุกจากขวาไปซ้ายนะครับมาที่ตอเรสลองเปิดเข้ามาติดเอาแล้วได้แล้วพยายามที่จะของงานยิงลุยนั่นก็โอ้โหบอลเหินข้ามคานไป
นี่ครับดู action ของโค้ชกันก่อนดูครับจังหวะใส่ซ้ายมาลูกนี้สูงเกินไปหน่อยครับ โอ้โหเอาละครับโอกาสลุ้นครั้งแรกครับมาคาโด
เปรูตบมาตรงกลางเอาโดนชนร่วงไปแล้วผู้สินบอลแล้วได้ซัดตรงนี้ก็โอ้โหต้องเฮิร์นฮาวเลยครับเปโดกาเยเซ่ โอ้เต็มข้อดีเหลือเกิน
โอ้โหเนี่ยครับดูอีกทีครับไปดึงจังหวะแล้วโดนอัดครับวิ่งมาใส่เลยครับแต่ว่าบินปัดออกไปได้ครับกายเซ่ นี่ครับ
เคนดี้ไปเอสจะวางเข้ามา หยอดเข้ามาตรงกลางได้บอลด้วยที่เสาแรกครับแต่ว่ายังตรงตัวของเปโดกาเยเซ่
น่าจะมีผู้เล่นบาดเจ็บอีก ดูอีกทีครับวิ่งโฉบมาที่เสาแรกแล้วก็ได้สะบัดมงนะครับทางด้านของเฟลิกซ์ตอเรสมาแต่ว่าสะบัดมาแล้วมันเข้าซองพอดีครับ ยืนตำแหน่งอยู่ตรงนั้นพอดีครับเปโดกาเยเซ่
อีกแกไปเย่เอามีเพื่อนวิ่งให้แล้วทิ้งมาจังหวะนี้เอสบัญญันยังได้ อยู่ ที่จังหวะเปิดเข้ามาตรงกลางให้ไปเอสได้สัตว์ตรงนี้ก็โอ้โหบอลฉลับแล้ว อีกครั้งนะครับที่เอสบัญญันทางซ้ายเปิดโค้งโค้งเข้าไปและได้โบงลูกนี้โอ้ที่ แม่ตรงกลางประตูพอดีต้องปัดทิ้งมาก่อนครับ ลูกมงของเปเซโดและเปิดเข้ามาอีกครั้งเปเซโดดึงจังหวะก่อนครับเปรูหวดทิ้งออกมาก่อนโอ้เกือบได้ครับ Ecuador
โอ้ดูอีกทีครับสอดมาดีครับ มาเอสแล้วใส่มาเลยครับมาแต่ว่าเจอขวางก่อนแล้วนี่ครับมงกดลงพื้นนะครับโอ้ทิศทาง ได้เลยครับแต่ว่าน้ำหนักมันไม่แรงมากครับ
ข้ามหลอกไปครับปล่อยเสร็จกายเซโดมีโอกาสของฟาโคขอยิงฉลับแล้วลูกนี้หลุดออกกลางไปครับ เรเซโดผู้สินบอกพอกันทีในครึ่งแรกครับก็ Ecuador ครองบอลได้มากกว่าครับแต่ว่าโอกาส จบยังมีน้อยอยู่ครับแล้วยังไม่ผ่านมือของ เปโดกาเยเซ่ครับครึ่งแรกครับ Ecuador กับเปรูอยู่ที่0-0ครับ กาเซโด ขวามี แล้วหยอดเข้ามาตรงกลางได้บอลลูกนั้นก็1-0จนได้ก็โอ้โหจ่อๆครับของวาเลนเซียโอ้โหลูกนี้ไม่เหลือนะครับ Ecuador ขึ้นนำก่อนครับ
โอ้โหดูครับว่า สะใจเลยครับกองเชียร์ทั้งสนามครับรวมถึงกุนซือด้วยครับ เนี่ยดูอีกทีครับ บอลจากทางฟังโก้นะครับเนี่ยรีบเปิดเลยครับโอ้โหแล้วก็ โขกยัดใส่ตัวเลยครับแต่ว่าเปิดแม่นมากครับแล้วโหม่งดีครับเอาไม่อยู่ครับกาเยเซ่ นี่ครับบอลมันแรงมากครับ
ไป ขอบคุณขอบใจฮะ say thank you นะครับให้ฟรังโก้ครับ10 นาทีพัดเอาหักเข้ามาตรงกลางสวยแล้วลากจี้เข้ามาของเยโบแล้วตบกลับมาเอสเมนยานมีโอกาสของเปรเซโดแต่งก่อนแล้วออกด้านนอกแล้วโอ้ยเจ้าคุณลุนช่องทำอะไรฮะโอ้โหแฟนบอล ตัวจิ๋วคนนี้เสียดายเลยครับ ทุ่มไกลเข้าไปข้างในครับ เอาแล้วเข้ามาจังหวะนี้ แล้วปาดูล่าเกือบได้เหมือนกันนะครับบอลลึกเข้ามือของกาลินเดส
เนี่ยดูอีกทีครับมงเช็ดโล่แล้วลอดขากันมา 2-3 คนตรงนั้นครับ ว่าแต่ว่าก็ไม่ถนัดเท่าไหร่ครับมีปาโชเข้าไปพัวพัน
และผู้ตัดสิน อันเดรสโรฮาสจากโคลอมเบียเป่าจบเกมครับที่ กีโดของ Ecuador ครับ Ecuador ทีมเจ้าบ้านครับ เปิดบ้านเฉือนชนะทีมชาติเปรูไปอย่างหวุดหวิดครับ1-0ครับ